ขนมทำโปรแกรมเสริมจมูกกับคุณหมอกันครบ 4 เดือนแล้วค่ะ
มองจากมุมด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าที่จริงเขามีสันจมูกแล้วนะแต่ถ้ามองมุมตรงเนี่ยมันจะกว้างนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำสูงขึ้นมาอีกแค่นิดเดียวเราจะทำเป็นเทคนิค close นะครับแล้วก็รองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะครับ
หลังทำมาครบ 4 เดือนนะคะ รู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปปกติเนี่ยในกล้องเนี่ยจะดูจมดูแบบว่าแบนไปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็มีสันชัดขึ้น ดูแบบมีมิติมากขึ้นไม่ต้อง contour เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ จมูกเดิมนะคะหนมกังวลเพราะว่าไม่มีมิติค่ะไม่มีสันค่อนข้างที่จะแบนเวลาถ่ายรูปนะคะไม่ค่อยมีมุมที่มั่นใจเท่าไหร่ต้องไปแต่งเพิ่มเวลาแต่งหน้านะคะก็ต้องแบบว่าคอย contour ตลอดเลยทรงจมูกที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าตรงสเปคหนูเป็นแบบที่อยากได้เป็นธรรมชาติไม่พุ่งเกินค่ะ
จากฐานเดิมเนี่ยน้องก็บอกมันดูกว้างใช่ไหมครับเราจะทำให้มิติตรงกลางเนี่ยมันดูเรียวขึ้นแล้วก็ปลายจมูกที่มันดูสั้นเนี่ยจะทำให้มันดูยาวลงข้างล่างนิดหนึ่งแล้วก็เรียวขึ้นโดยที่ตรงหัวตาจะไม่ขึ้นสูงมากมองจากมุมด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าที่จริงเขามีสันจมูกแล้วนะแต่ถ้ามองมุมตรงเนี่ยมันจะกว้างนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำสูงขึ้นมาอีกแค่นิดเดียวแต่ว่าตรงนี้ที่มัน slope ยาวพอ slope ยาวมันจะดูจมูกมันจะดูสั้นนะครับก็มันจะดูเชิดเดี๋ยวเราทำตรงนี้ให้โค้งยาวแต่ว่าตรงนี้ตรงกลางกับตรงปลายให้มันเบรกตรงพอเบรกตรงขึ้นมามันจะดูมีมิติคือโค้งแล้วก็ตรงมันจะทำให้จมูกดูยาวขึ้นนะครับส่วนปลายจะพุ่งขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ยาวลงล่างนิดหน่อยเป็นแบบ balance เราจะทำเป็นเทคนิค close นะครับแล้วก็รองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะครับ
ในการผ่าตัดก็ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะหนูรู้สึกว่าสบายๆชิลๆคุณหมอก็ชวนคุยค่ะ ดูแลตัวเองได้สบายทุกคนชิลๆเลยค่ะไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บแล้วก็อาการช้ำเนี่ยน้อยมากๆสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ปกติเลยค่ะ
มาอัปเดตจมูกกันนะคะ หลังทำจมูกมาวันนี้เนี่ยคือไม่เขียวไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็อาการบวมเนี่ยคือน้อยมากๆ สวยมากๆนะคะ อันนี้แค่ 15 วันเท่านั้นทุกคน คือเข้าที่ขนาดนี้แล้ว เวลาไลฟ์สดอะไรเงี้ย คือคอมเมนต์เยอะมากว่าจมูกสวยมาก ได้ทำจมูกหรือเปล่า เพราะว่าแบบสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
หลังทำมาครบ 4 เดือนนะคะรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปปกติเนี่ยในกล้องเนี่ยจะดูจมดูแบบว่าแบนไปเลยแต่ว่าตอนนี้ก็มีสันชัดขึ้นดูแบบมีมิติมากขึ้นไม่ต้อง contour เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะคนรอบข้างก็มีทักค่ะมีทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ทักมาใน DM นะคะว่าได้ทำจมูกไหมทรงสวยมากๆเลยพอบอกว่าได้ทำเนี่ยเขาก็ถามว่าทำที่ไหนทำทรงอะไรค่ะถามแต่เรื่องจมูกค่ะจมูกทรงนี้ธรรมชาติสวยถูกใจหนมมากค่ะ